ความสุขแม้จะอยู่กับเราได้ไม่นาน แต่ความทรงจำที่ดีๆจะอยู่กับเราตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฝนทิพย์ไอริสโครเชต์ โครเชต์ง่ายๆสไตล์ฝนทิพย์ ไอริสง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ ทุกคนคะวันนี้มีดอกไม้แบบใหม่อีกแล้วค่ะ เป็นดอกไม้แบบโปร่งนะคะ แบบโปร่งแบบนี้นะ นี่ค่ะ ดอกไม้ดอกใหญ่ๆ แต่ว่ากลีบเนี้ยจะเป็นแบบโปร่งๆ ดูแล้วก็จะเรียกว่าอะไรดีกุหลาบแบบโปร่งดีไหมอะนะ ทำง่ายค่ะ แล้วก็เสร็จเร็วด้วย สำหรับมือใหม่หัดทำหัดฝึกอย่างเรานะคะ เรามาเริ่มลงมือกันเลยค่ะ อันนี้ ดอกไม้ดอกนี้จะใช้ไหมตัวนี้นะคะ จะเป็น ไหมซัมเมอร์เบอร์16แล้วก็ ไหม เรยอนหรือว่าไหมฝ้ายที่เขาใช้กันทั่วไปนะคะ บังเอิญว่าของมีอยู่แล้วนะคะ ก็เลยจับมารวมกัน เพราะว่าเส้นไหมเรยอนตัวนี้มันจะนิ่มหน่อย ก็เลยต้องใช้อันนี้ผสมลงไปด้วยนะคะ คือเรื่องของเรื่องก็คือจะ กำจัดเศษไหมให้หมดไปนะคะ แล้วถ้าพี่น้องท่านใดมีอยู่แล้วนะคะ ก็ลองใช้ดูนะ ลองปรับ เอามา ผสมกันดู ทำได้นะคะ ถักออกมาแล้วก็ นุ่มสวยดีด้วย แล้วก็อยู่ตัวมากขึ้น เพราะว่าเราใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์16ช่วย ดามเอาไว้หนึ่งนี้นะคะ สองเส้น เส้นนี้ คือไหมเรยอน แล้วก็อันนี้ก็คือไหม ซัมเมอร์เบอร์16นะคะ มารวมกันแบบนี้ ก็เทียบเท่าแล้วขนาดเส้นก็จะประมาณเส้น20นะคะ ลองปรับใช้ดูนะคะ ถ้าไม่มีแบบนี้ก็จะใช้ไหมอะไรก็ได้ตามที่พี่น้องถนัดใช้ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มลงมือกันเลยนะ เข็มก็ เบอร์2นะคะ หัวขนาด 1.50 เหมือนเดิม ให้เราขึ้นต้นโซ่10นะคะ นับอันนี้ด้วยนะ1นะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วให้ซีติดกันนะคะ เวลาซีแล้วให้เราจิ้มเข็มทะแยงไปอย่างนี้นะคะ จะติดเส้นนี้ มันจะได้ไม่หลุดนะคะ ทะแยงไปทางด้านซ้ายมือ ซีติดกันแบบนี้นะคะ สักครู่นะ ให้หน่อยนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่1ค่ะ โซ่1เสร็จแล้วให้เรา X นะคะ X ลงไปในห่วงโซ่นี้ให้เต็มเลยนะ X โดยรอบเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้นับนะคะ คือเป้าหมายของเราคือใส่ให้เต็มอย่างเดียวเลย หรือถ้าอยากจะนับจริงๆก็ประมาณ 20x เนี่ยนะคะ อันนี้ไม่ได้นับนะ เพราะว่าไหมนี้มัน จะมีความนิ่ม เราก็เลยต้องการใส่ให้มัน เต็มนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วก็ให้เราดึง รูดเข้ามานะคะ ให้มันแน่นๆนิดนึง ถักง่ายๆนี่แหละค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ F จะใช้ คอทอนะคะ ใช้ X แบบไม่พันหัวเข็มอย่างนี้นะคะ ตัว X แล้วก็พอ1คอนะ ดอกนี้ใช้ไม่เยอะค่ะ พอถึงตรงนี้แล้วให้เราจิ้ม C มานะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ห่วงวงกลม แล้วเราจะต่อด้วยโซ่9 9นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วให้เราคว่ำชิ้นงานของเราลงนะคะ คว่ำลงไปค่ะ ให้ด้านผิดนะมันอยู่ข้างบนนะ แล้วก็ให้เรา C นะคะ C นี่ก็คือว่าเราลงโค้งโซ่ลงไปนะคะ คือจดอยู่ตรงไหนก็จิ้มตรงนั้นเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ C ติดกันขึ้นมา แล้วโซ่1พลิกกลับนะคะ ด้านถูกขึ้นมาค่ะ พอด้านถูกขึ้นมาให้เรา X X ในห่วงโซ่นี้นะคะ เนี่ยค่ะ จิ้มลงไปเลยนะคะ ใส่ X ให้เต็มเลยค่ะ X นะคะ X อย่างนี้นะคะ ดึงรูดนิดนึงนะ รูดให้มันแน่นๆนิดนึงอะค่ะ จะได้ไม่ต้องมันจะได้ไม่หลวมมาก พอเราได้เต็มแล้วให้เรา C จิ้มที่เดิมนี้นะคะ จิ้มรูเดิมนี้ C ขึ้นมาค่ะ พอ C เสร็จแล้วก็ให้เรา ถักโซ่9เหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ได้โซ่9แล้วให้เราคว่ำชิ้นงานเราลง เอาด้านผิดหงายขึ้นมานะคะ ด้านผิดขึ้นมา แล้วก็ให้เราจิ้มตรงกึ่งกลางนี้ค่ะ หรือว่าเราจะใช้วิธีวัดเอาโซ่วัดนี้ก็ได้นะคะ ตกอยู่ตำแหน่งไหนก็ จิ้ม X มา ต่อด้วยโซ่9อีกครั้งนึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9ให้เรา C นะคะ C จุดนี้นะ จุดเดิมนี้นะ C ขึ้นมาค่ะ C เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง หงายชิ้นงานของเราขึ้นมา พลิกกลับมา แล้วให้เราจิ้ม X ลงไปในช่องโซ่ในห่วงโซ่นี้นะคะ ใส่ให้เต็มเหมือนเดิมค่ะ ถ้านับก็ประมาณ10 12แล้วนะ12 13ได้ค่ะ ให้แน่นๆหน่อย อันนี้ไม่ได้นับก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ ถักให้เต็มเลย ดึงรูดนิดหนึ่งนะ ให้เขาแน่นๆมากขึ้น แล้วก็เขาจะได้เป็นอยู่ตัวอยู่ทรงนะคะ นี่นะคะ สักครู่นะ X ในช่องถัดมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่ไปเรื่อยๆให้เต็มเลย ดึงรูดนิดนึง นี่ค่ะ แล้วเราก็ X ต่อไป ง่ายดีนะคะ ไม่ยาก อยากให้พี่น้องลองทำดูนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้เต็มแล้วให้เราจิ้มที่เดิมนะคะ จิ้มรูเดิมค่ะ แล้วก็ซีขึ้นมา นี่ค่ะ เราจะเห็นว่าเขาจะอยู่ด้วยกันตรงนี้เลยนะ แล้วเราก็โซ่หนึ่งโซ่เก้าค่ะ โทษที ถักโซ่เก้านะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็พลิกชิ้นงานมาค่ะ พลิกกลับด้านมา ให้ด้านผิดเนี่ยอยู่ด้านบนนี้นะคะ พอเราได้แล้วก็ให้เราโค้งโซ่ไป อันนี้เอาประมาณกึ่งกลางนี้นะ กึ่งกลางตรงนี้นะคะ X มาแล้วก็โซ่เก้า 3 4 5 6 7 8 9 เอาไปค่ะ แล้วอันนี้เราจะลงตรงนี้เลยนะคะ ตามตำแหน่งนี้ค่ะ โซ่เก้าอีก 4 5 6 7 8 9 แล้วให้เราจิ้มตรงกึ่งกลางนี้นะคะ กึ่งกลางของโค้งอันนี้ นะคะ ตรงแถวนี้เราจะได้ทั้งหมด4ห่วงนะ โซ่เก้าอีกครั้งหนึ่ง 3 และ 4 5 6 7 8 9 อันนี้รูปทรงเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จิ้มที่เดิม แล้วก็ C โซ่1พลิกงานกลับเหมือนเดิมค่ะ พลิกงานกลับมาแบบนี้ นะหน้าตาเขาจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรา X ในช่องโซ่เหมือนเดิมค่ะ X ใส่ให้เต็มเลย ทำเหมือนเดิมค่ะ เราไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราดึงนิดนึง ดึงรูดสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาอยู่ตัวมากขึ้น อีกอันหนึ่ง แล้วก็ข้ามไป อีกห่วงหนึ่ง ถักไปเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้จะทำเป็นเสื้อนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาทำใบไม้ จะใช้ใบไม้เล็กๆอะค่ะ เสื้อตัวหนึ่งนี่ครูฝนจะทำ ส่วนประกอบต่างๆให้ทุกคน ได้ดูในแต่ละคลิปละคลิปนะคะ พอประกอบเป็นเสื้อแล้วสำเร็จเป็นตัวนี้ก็จะไปลงไว้ในช็อตนะคะ ทุกคนตามดูได้นะ อันนี้ค่ะ อีกอันหนึ่งก็ได้ นะ ไปต่อนะคะ เราทำแบบง่ายๆเลยนะ แต่ออกมาก็ สวยงาม สวยงามตามความพึงพอใจของเรานะคะ ส่วนพี่น้องท่านใดจะต่อยอด โดยที่ไม่ใช้ตัว X นี่ก็ได้นะ จะปรับเป็น ถักแบบอื่นก็ได้ แต่รูปทรงของเขาก็จะออกมาคล้ายๆลักษณะนี้นะ ลองดูนะคะ ต่อยอดปรับเปลี่ยนไปตามใจของเราที่เราจะออกไอเดียได้เลยค่ะ แต่อันนี้ก็คือนำรูปแบบ มาให้พี่น้องได้ชมกันนะ เราดึงนิดนึงนะ ดึงรูดนิดนึงอะค่ะ นี่ค่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วนะคะ เราไปต่อ นี้เดี๋ยวเราจะไปแถวต่อไปนะคะ พอถึงตรงนี้แล้วให้เรา C นะคะ C ช่องถัดมาเนี่ยนิดติดกันตรงนี้นะ C ค่ะ แล้วก็ C ดึงลอดผ่านมาอย่างนี้นะคะ C อีกค่ะ มาให้อยู่กึ่งกลางวงกลมนี้นะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเราได้ลักษณะนี้แล้ว นี่ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะ ก็ให้เราถักโซ่9ค่ะ เหมือนเดิม 6 7 8 9 แล้วก็ให้เราโค้งดูนะ ตกอยู่ตรงไหนแล้วก็เอาตรงนั้นเลย เนี่ย ไม่ให้ตึงและไม่ให้หย่อนมากจนเกินไปนะคะ ดูให้มันเหมาะสม ไม่ตึงและไม่หย่อนเกินไปนะ แค่นี้ค่ะ ไปอีกนะ โซ่9เหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ลองโค้งดูนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็จิ้มลงไป X นี่ค่ะ ไม่ตึงไม่หย่อนเกินไป 7 8 9 แล้วก็ดูนะคะ เนี่ยเราลองจับมาทาบกันดูก่อน แล้วก็จิ้มลงไป จิ้ม X 1 2 3 4 5 6 7 8 9ลองทาบดูนะ ทาบดูแล้วก็จิ้ม นี่นะคะ 6 7 8 9 ลองทาบดูนะ แล้วก็จิ้มไปค่ะ 1นะคะ เราใช้โซ่9ทั้งหมดนะคะ จิ้ม เนี่ยตักได้ไม่หมด ตักไหมไม่หมด ข้อเสียของไหมฝ้ายหรือไหมเรยอนเนี้ยคือเขาไม่ได้ตีเกลียวนะคะ มันจะตักยากนิดนึง มันคอยจะหลุดจากเข็ม แล้วก็ดูนิดนึงค่ะ สังเกตหน่อย 1 2 3 4 5 6 7 8 9สุดท้ายแล้วให้เราจิ้ม C ตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะC ตรงนี้จุดนี้C ติดกันอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เราก็ถัก X เหมือนเดิมค่ะ วนรอบไปเลยนะคะ X เหมือนเดิม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราใกล้จะเสร็จดอกแล้วนะ นะคะ ก็ถัก X เฉยๆนี่แหละค่ะ มีแถวสุดท้ายนั่นแหละที่เราจะถักเป็นตัว F นะคะ นะ ถักแบบนี้นะคะ ดึงรูดนิดนึงให้แน่นค่ะ ให้เขาอยู่ทรง นี่ค่ะ ไปต่อนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ถักวนไปเลยนะคะ เราถักวนจนมาถึงห่วงสุดท้ายแล้วนะคะ นี่นะคะ รูปทรงเขาจะได้แบบนี้ เราใส่ให้เต็มเลยค่ะ ห่วงโซ่สุดท้ายแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ดอกไม้ดอกนี้ แต่มันก็จะมีความสวยงามอยู่ในตัวเอง ในตัวของเขาเองนะคะ สวยแบบเรียบเรียบเรียบร้อย เราได้ ใส่นิดนึงนะคะ ให้เขาเต็ม นะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราจิ้ม C ไปค่ะ G ไป C ไปค่ะ C ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สายตาเราดูประมาณดูนะว่า จะถึงตรงไหน นี่หลุด มันจะจิ้มยากนิดนึงนะคะ ไหมอันนี้ นี่ค่ะ อ้าว เรากะประมาณนี้นะคะ ให้มันอยู่ ช่วงตรงกึ่งกลางโค้งนี้นะคะ แถวสุดท้ายแล้วนะ แถวสุดท้ายเราจะใช้ โซ่10นะคะ เดี๋ยวไหมพันกัน สักครู่นะ แถวนี้เราจะใช้โซ่10นะคะ ให้ขึ้นต้นโซ่10เลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอโซ่10แล้วก็ใช้วิธีเหมือนเดิมนะคะ ลองทาบดู ก็จิ้ม X เลยค่ะ ทาบเสร็จแล้วก็จิ้ม X โซ่10 3 4 5 6 7 8 9 10 ทาบดูนะคะ ไปตกตรงไหนก็ได้ วนไปค่ะ 9 10 ลองทาบดูนะคะ ตกตรงนี้แล้วก็จิ้ม 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ลองทาบดูนะ จิ้มลงไป ไม่ให้ตึงและไม่ให้หย่อนเกินไปนะคะ เอาแบบพอดีพอดีนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะ ลองดูนะ ลองทาบดูนะ ทาบแล้วก็จิ้ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ลองทาบดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ลองทาบดูนะคะ ก็ประมาณนี้ เราจะได้อีกห่วงหนึ่งนะคะ ห่วงสุดท้าย ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็จิ้ม C นะคะ C ตรงนี้ตรงจุดนี้นะ C มา นี่ค่ะ เราก็จะได้รอบสุดท้ายนี้นะ แล้วมันจะไปตกอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ ไม่มีรูปแบบที่ตายตัวนะ เสร็จแล้วก็ให้ x ในช่องโซ่นี้ค่ะ x ก่อน แล้วก็ตัว T ตัว T นะ แล้วก็พอ1คอนะคะ หรือตัว F นี่นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้เต็มเลย พอ1คอนะคะ อันนี้ไม่ได้นับนะ ใส่ให้เต็มเลย เน้นให้เต็ม นะคะ เราจะกะดูด้วยสายตาเรานะว่า พอเต็มแล้วเดี๋ยว เราก็จะทำการปิดกลีบนะคะ นี่นะคะใส่ไปอีกสักอันหนึ่ง เต็มแล้วนะคะ ให้เราถักทีค่ะ ตัวที ดึงรอดผ่านมา แล้วก็ X ค่ะ นี่คือปิดกลีบนะ ได้แล้วนะคะ 1 กลีบ เขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ทุกกลีบเราก็ถักเหมือนกันเนี่ยค่ะ X ก่อน แล้วก็ตัว T ดึงรอดผ่านนะคะ แล้วก็พอ1คอ ถักไปใส่ให้เต็มเลยนะ ใส่ให้เต็มแบบนี้นะคะ พอเต็มแล้วนะ เราถัก T ค่ะ T แล้วก็ X นะคะ เราได้2กลีบแล้วนะคะ ไปต่อค่ะ X อีก X ก่อน แล้วก็ T พอ1คอ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ ถักแบบนี้วนไปนะคะ เราถักมาจนถึงเหลือ2กลีบสุดท้ายแล้วนะคะ พี่น้อง นะ แล้วก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าแถวนี้เราก็ทำเหมือนกันหมดทุกกลีบเลยนะ มันไม่ยากเลยนะคะ นี่ค่ะ 2กลีบสุดท้ายแล้ว ใกล้เสร็จดอกแล้วนะคะ อีกนิดนึงค่ะ เราต่อด้วยกลีบสุดท้ายนะคะ T แล้วก็ F นะ พอ1คอเนี่ยนะคะ ไหมอันนี้มันจะ ตักยากนิดนึง บางทีมันก็หลุด ต้องคอยระมัดระวังนะคะ แต่ถ้าเป็น ซัมเมอร์เบอร์ 16 2 เส้นควบก็จะไม่มีปัญหา แต่นี่ก็คือเหตุผลว่าไหมมีอยู่แล้วนะคะ ต้องการจะใช้ใน ของที่มีอยู่ให้หมดไป เรื่องของเรื่องก็คืออยากได้ไหมใหม่นะคะ อยากสั่งของใหม่แต่ของเก่ามันก็ยังมีอยู่ ก็เลยต้อง จัดการให้หมดก่อนนะ สุดท้ายก็ปิดกลีบก็ด้วยการ ถัก T แล้วก็ X นะคะ ได้อย่างนี้แล้วนะ แล้วก็จิ้ม C ตรงนี้ค่ะ ตรงจุดเริ่มต้น ดึง C ดึงมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ตัดไหมเลยค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ นี่นะคะ ดูผลงานเรานะคะทุกคน ผลงานของเราจะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะ เก็บปลายไหมซ่อนไว้ด้านหลังนี้นะคะ เก็บปลายไหมก็เอาที่พี่น้องสะดวกเลยนะคะ จะใช้เข็มสอดหรือจะใช้ ทำแบบครูฝนนี่ก็ได้นะ นี่ค่ะ อีกสักครั้งหนึ่ง เอาแบบที่เราถนัดนะคะ แล้วก็ดึงซ่อนมา ซ่อนไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้ดอกไม้แบบโปร่งของเรานะคะ ดอกใหญ่ๆ แต่ถ้าพี่น้องต้องการให้มีดอกที่ขนาดเล็กลงแบบนี้ก็ทำได้นะคะ โดยที่เราก็ถักวงกลมนี้ถักชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3พอชั้นที่4เนี่ยก็ใช้โซ่9เหมือนเดิมแล้วก็ ถักตัวนี้ปิดกลีบเลยนะคะปิดงานเลย แต่ถ้าเราต้องการให้ใหญ่เราก็นับเลยค่ะ นับตั้งแต่วงกลมนี้นะคะ1 2 3 4 5พอเราก็ปิดกลีบเป็นแถวที่6เราจะเอาเล็กใหญ่ตามที่ใจเราต้องการน่ะเราก็ลดเอานะคะ ลดขนาดวงรอบวงนะคะ ลดขนาดชั้นของกลีบเนี่ยลงตามที่เราชอบเลยนะคะ ดอกเล็กดอกใหญ่ทำได้ตามใจชอบเราค่ะ นี่นะคะอยากให้พี่น้องได้ทำกันเพราะว่ามันง่ายดี ขอให้วันนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขนะคะ ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจขอให้มีความสุขกับงานที่เรารักที่เราทำในทุกๆวันเลยค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ